มาม่าโอเครสชีสซี่โกชูจัง
อืม อืมเฮ้ย อืมเฮ้ย อร่อย
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้ Enfagrow A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก Enfagrow A plus
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
เริ่มใส่ใจตัวเองวันนี้น่าจะดีกว่า สูตรใหม่ สกอตรังนกแท้ Supreme Gold ไม่ใช่แค่ประโยชน์ แต่ยังมี sialic acid ใช้รังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้ ดื่มสกอตรังนกแท้
Carrier X Inverter Plus คิดถึงระบบฟอกอากาศให้สะอาด
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลาม
เลือก Strepsil Orange วิตามิน ซี เอช เอช อาร์ ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ เลือก Strepsil เมื่อเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Carrier X Inverter Plus คิดถึงระบบฟอกอากาศให้สะอาด
คู่ซีของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้ารองท้อง บ่ายอร่อยสดชื่น เย็นเติมวิตามิน หิวดึกสองซองนี้ คู่ซีคลายหิว เจเล่บิวตี้ อร่อยง่าย คลายหิว ทุกที่ทุกเวลานะคะ